สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nur-asmee Mana ฝึกงานองค์การบริหารส่วนตำบลจะแนะค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลจะแนะ ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งตำบลจะแนะมีทั้งหมด สิบเอ็ด หมู่บ้าน จากการได้ลงพื้นที่ศึกษาสภาพปัญหาของหมู่บ้านตำบลจะแนะ พบว่าประชาชนส่วนใหญ่มีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายทำให้เกิดปัญหาการว่างงาน ส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมา ประกอบกับตำบลจะแนะเป็นตำบลเล็กๆ ซึ่งประกอบกับประชาชนในตำบลจะแนะมีรายได้น้อย มีสินค้าอุปโภคบริโภคราคาแพง ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ทำให้รายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต และส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะการพัฒนากลุ่มอาชีพ สามารถช่วยเพิ่มทักษะและความรู้ในด้านต่างๆ เช่น การบริหารจัดการ การตลาด หรือเทคโนโลยี ซึ่งจะช่วยให้สมาชิกในกลุ่มสามารถปรับตัวและแข่งขันในตลาดได้ดียิ่งขึ้น เสนอแนะหัวข้อให้กับพี่เลี้ยง โดยสร้างนวัตกรรม ชื่อว่าการพัฒนากลุ่มอาชีพสู่ยุคออนไลน์ของกลุ่มแม่บ้านตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการขายสินค้าให้มียอดขายเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มช่องทางในการตลาดแด่กลุ่มอาชีพ วิธีการสร้างนวัตกรรม ขั้นตอนแรก หนึ่ง กำหนดแนวคิดในการสร้างนวัตกรรม คือสืบค้นเนื้อหาแนวคิดและหลักการที่จะทำให้กลุ่มอาชีพประสบความสำเร็จ โดยเรียนรู้จากตัวอย่างของกลุ่มที่ประสบผลสำเร็จแล้วนำมาพัฒนา ปรับปรุงกลุ่มของตน และจากกลุ่มตัวอย่างพบว่าตลาดออนไลน์เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถขยายฐานลูกค้าได้ ดังนั้นจึงสรุปแนวคิดในการสร้างนวัตกรรม คือเปิดช่องทางการขยายสินค้าและพัฒนากลยุทธ์การขายสินค้าในตลาดออนไลน์ เพื่อเป็นการต่อยอดรายได้ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพได้หาข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมในประเด็นต่อไปนี้ หนึ่ง การสร้างเพจเฟซบุ๊ก นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพได้ทดลองสร้างเฟซบุ๊กเพจและเรียนรู้วิธีการโพสต์โปรโมตสินค้าให้มีความน่าสนใจจากตัวอย่างร้านค้าอื่น ๆ ในอินเทอร์เน็ต สอง ออกแบบสร้าง คิว อาร์ โค้ด นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพได้ทำการสร้าง คิว อาร์ โค้ด ขั้นตอนการทำขนมสำหรับกลุ่มอาชีพ และกลุ่มประชาชนในตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส สามารถนำ คิว อาร์ โค้ด ไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาอาชีพให้กับกลุ่มแม่บ้านในตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาสได้ยิ่งขึ้น สาม วางแผนในการสร้างนวัตกรรม มีการวางแผนในการสร้างนวัตกรรมดังต่อไปนี้ ประชุมอธิบายความรู้ความเข้าใจแก่กลุ่มในการสร้างนวัตกรรม วางแผนการดำเนินงาน ดำเนินงานสรุปผลการดำเนินงาน ติดตามผลการดำเนินงาน ดำเนินการสร้างและพัฒนานวัตกรรม นวัตกรรมการส่งเสริมและกลยุทธ์การขายสินค้าสู่ยุคออนไลน์ ตลาดออนไลน์ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการขายสินค้า โดยเฉพาะขายทาง เฟซบุ๊กเพจ เพราะเป็นแบบสาธารณะที่ผู้คนสามารถมองเห็นได้โดยมีการดำเนินการดังนี้ เปิด เฟซบุ๊กเพจในชื่อกลุ่มอาชีพตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส สร้าง คิว อาร์ โค้ด ขั้นตอนและวัตถุดิบการทำขนม การติดตามและประเมินผลงาน ประเมินและติดตามผลงานในทาง เฟซบุ๊กเพจ กลุ่มอาชีพตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส กลุ่มเป้าหมายในการใช้นวัตกรรม กลุ่มแม่บ้านตำบลจะแนะ อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส ภาพและวิดีโอ สุดท้ายส่งมอบนวัตกรรมให้กับกลุ่มแม่บ้านของแต่ละหมู่บ้าน